สิ่งที่ผู้ชายควรรู้ไว้ เมื่อรักมาถึงทางตัน และผู้หญิงทำใจได้ มักจะมีอาการแบบนี้ 1. เธอจะเงียบ ผู้หญิงถ้าเกิดว่าเขาได้เอือมละอา เขาหมดใจหรือไม่ทนกับสิ่งที่คุณทำ อาจจะเป็นเพราะคุณไปทำอะไรให้เขาเสียใจ ทำให้เขาต้องเจ็บซ้ำๆ คุณอาจจะนอกใจ ไม่เคารพในความรักของเธอ ไม่ใส่ใจเธอเหมือนตอนแรกที่คบกัน หรือแอบไปมีคนใหม่ ไม่รักเดียวใจเดียว ไม่เสมอต้นเสมอปลาย แล้วจากนั้นอยู่ๆ เธอก็เริ่มเปลี่ยนไป ไม่บ่น ไม่ว่าเหมือนแต่ก่อน นี่แหละเป็นสัญญาณที่บอกว่าผู้หญิงเขาทำใจได้แล้ว เขาจะไม่ทนกับสิ่งที่เกิดขึ้นอีกต่อไป แม้คุณจะไปมีคนอื่นอีกสักกี่คนก็ตาม เธอก็จะไม่แคร์ ไม่สนใจ แม้คุณจะไม่ใส่ใจเธอเหมือนแต่ก่อน เธอก็จะไม่ง้อ และเมื่อไหร่ที่เธอจากไป โปรดจงรู้ไว้ว่าเธอทำดีที่สุดแล้ว 2. ไม่โทรตาม ไม่ถามหา เมื่อก่อนเขาอาจจะโทรหาคุณบ่อยๆ เพราะเป็นห่วงคุณ ถามว่าคุณอยู่ที่ไหน กินข้าวหรือยัง จะกลับบ้านตอนไหน แต่ตอนนี้ถ้าเขาทำใจได้แล้ว และทนไม่ไหวกับสิ่งที่คุณทำ เขาจะไม่ตามคุณ เขาจะให้อิสระกับคุณเต็มที่ ไม่โทรตาม ไม่เป็นห่วงคุณแล้ว อยากทำอะไรก็ทำไปเลย ไม่ส่งข้อความอะไรทั้งนั้น และนี่แหละคือพฤติกรรมของคุณที่คุณเคยทำกับเธอ เพราะคุณละเลยเธอ เมื่อก่อนคุณไม่เคยตอบข้อความ โทรไปก็ไม่รับ มองข้ามความเป็นห่วง และเมื่อเป็นแบบนี้บ่อยๆ ใครมันจะไปทน และเมื่อผู้หญิงเขาทำใจได้ เธอจะรู้สึกเฉยๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น จะปล่อยวางกับทุกอย่าง ไม่ง้อ ไม่สนใจคุณอีกต่อไป เธอจะไม่ตาม ไม่ถามหาคุณ เพราะว่าเธอทำใจได้แล้ว 3. ไม่เรียกร้องให้คุณมาสนใจ ส่วนมากแล้วผู้หญิงถ้าเขายังมีใจ ถ้าเขายังรักคุณอยู่ เธอจะอยากให้คุณมาสนใจ เช่น เขาจะอยากให้คุณมาหา หรืออาจจะงอนแล้วให้คุณมาง้อ หรืออาจจะบอกว่าทำไมไม่พาไปเที่ยวเลย ไม่พาไปกินข้าวเลย ที่ผู้หญิงเป็นแบบนี้ก็เพราะอยากให้คุณมาสนใจ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เธอเริ่มเปลี่ยนไป เพราะคุณไม่สนใจเธอ เธอก็จะไม่แคร์ ไม่ง้อคุณอีกต่อไปแล้ว แม้คุณจะไม่พาไปเที่ยว ไม่พาไปกินข้าวก็ไม่เป็นไร เพราะเธอทำใจได้แล้ว เธอจะไม่ทนกับสิ่งที่เกิดขึ้นอีกต่อไป นี่แหละเป็นอาการของผู้หญิงที่ทำใจได้ หมดความอดทนกับผู้ชายห่วยๆ ถ้าผู้ชายคนไหนเจอพฤติกรรมแบบนี้ ก็ให้เข้าใจได้เลยว่า ผู้หญิงเขาหมดใจแล้ว 4. กลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น เพราะเมื่อไหร่ที่ผู้หญิงทำใจได้ ส่วนมากมักจะกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น เมื่อก่อนอาจจะเสียใจที่คุณไม่สนใจ ละเลย ไม่ดูแล ทิ้งๆขว้างๆ หรือแอบไปมีคนอื่น แต่เมื่อไหร่ที่ผู้หญิงทำใจได้ เขาก็จะเริ่มกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น ทำตัวเองให้ดูดี ให้สวย เปลี่ยนการแต่งตัว ออกกำลังกาย ดูแลรูปร่างให้ดีมากขึ้น กินอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น นี่แหละเป็นสัญญาณที่บอกว่า เธอทำใจได้แล้วนะ และเธอพร้อมจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ คนใหม่ๆ คนที่ดี คนที่เหมาะสมกับเธอ คนที่รักและเคารพในตัวเธอ ผู้ชายจงรู้ไว้นะ ถ้าคุณไม่อยากเสียคนที่คุณรักจริงๆ อย่าเมินเฉย อย่านอกใจผู้หญิงที่ดีกับคุณ เพราะไม่อย่างนั้น คุณจะเสียคนที่รักคุณ คนที่ดีกับคุณไป